มันอยู่นอก
ค่ะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์สกูทุกคน <coughs> บ่คิดว่าสิ ลุกมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องมัน เจ็บคอยังบ่เซาอยู่ เป็นไข้ ก็เลยอยากคิดอยากกินนั่น กินจุ่ม ต้มเห็ดเข็มกิน แต่ว่า ซื้อมาแต่โดนแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้กินเนาะ วันนี้ก็เลยสิแบบ กิน ย่านเห็ดเข็มเน่าก็เลยต้องกินพ่อแม่ โอ้กระซ้ำก็ได้ บัดคุณเลย กระซ้ำอย่างมันเลยบัดคุณ ล้างเห็ดเข็มก่อน จิ้มจุ่มผัดบ่มีไข่เนาะไข่ไข่ต้มให้น้องสถิตไว้ลองสั่ง
เอาไหมลูก
อย่าง
เอาไหมแม่ปัดเปลี่ยนเลย
ไปใส่บ่ได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะ บ่แม่นเราไปใส่บ่ได้เป็นหยังนะ ชื่อว่าเป็นไข้หวัด เจ็บคอหลาย กินยาแล้วก็นอนเบิดมื้อ มาล้างผักล้างหญ้าก่อน
มันมีไผ
ไป
ย่อย มาหาไผเป็นงานธุรกิจ
มาเอาเสือเสือยัง
เออ
อันนี้ก็ผักบุ้งซื้อมาแต่โดนแล้วตัวนี้ก็ได้ จอยซื้อมาให้เมื่อเช้านี่ก็สองกรัมพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า เราไว้พัดกิน กินตัวเก่าก่อน
นั่งดิ่งแล้วลูก
นี่ก็จอย จอยซื้อมาให้เมื่อเช้านี้ ทางที่ล่างเอาสองกรัมเนาะ นี่ก็เห็ดเข็มพ่อแม่พี่น้อง อยากกิน กะหล่ำก็สิเอาเครื่องนึง เพราะว่า เอาลายก็ยังกินอยู่เบิดเนาะ
อดเอา ย่านเลยมันไข่แห้งที่เจ้าว่าป้าที่เอายา เปิดเป็นบุญแล้ว
เอากระทะอันผ่าออกมา
ตัวน้อยบ่
ตัวใหญ่
ว่าเอ้ยจะนั่งกินใช่แค่ลูก
เอาไปตั้งโต๊ะแล้วได้
หมดกระทะใหญ่กลาง
ก็จะเป็นวัดกับเป็นพัดเดียว เป็นแบบว่า ยังบ่ทันหูซับวาน มาเจ็บคอมาบาดเดียว รู้สึกว่านักเติบอยู่เนาะ หากะซี ลุกขึ้นมาได้เนาะ บ่ได้กินแต่ ก็เลยคิดจะกินแบบร้อนๆสด ลวกคอลงไป เป็นไดแท้มันเจ็บแท้ ลวกมันเจ็บกว่าเก่าบางก่อนนะ ยุงบ่กัดนิ้วยุง ซื้อมาแต่เมื่อนั้นคน น้องสาธิตก็จะไปเล่นใช่นี่
บ่เห็นเหมือนเนาะ
ฮะ
ทางใดบ่เห็น
ไป
มันสาธิต มันจะเข้ามาให้เห็น
ไปเล่น ตอนนั้นแซวแซวอยู่เพื่อนนี่แหละ
เช็ดเอาว่านี่ได้
เอาก็เอาไปแล้วละ เอาไปข้างแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำใส่ หม้อกลางเอาหม้อกลาง เอารสดีใส่ รสดีน้ำตาลน้ำมันหอย นะ
ไม่คิดถูกเยอะอยู่ใช่ไหม
เอ๊ะ เตรียมไปแล้วต้องไปก็ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แต่ละคน แหวกสิเบ้า โควิดระบาด แต่ละคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจอยกับพ่อป้าจอย พ่อสะทองกับสวงแล้วก็ย่างไปหาป้าจอยบัด ถามป้าจอยเป็น เฮ็ดหยังนอนมันเป็นหยัง ก็นึกว่าเป็นแต่ผู้เดียวสะดอก ไปเพิ่น เพิ่นเพิ่นว่ายังเงินทั้งห้าทั้งหยัง
ล้างมือไหมลูก
เพิ่นยังหนักกว่าสะทองเนาะ สะทองเราบ่ได้ห้าแต่ว่าเจ็บคอ
โดย โดย
เจ็บคอก็แบบ คล้ายๆเป็นไข้อะไรประมาณนั้นไข้หวัด
ใส่แต่น้ำบ่ใส่
เอาใส่แต่นั่นแล้วก็เอาลงมาเก็บเรา ใส่แล้วแล้วก็เอาลงมาเก็บ
มันเราเพื่อต้องการอีก
รสดีต่อไปใส่ละ
ใช่เลย มันดีน้ำมันหอมน้ำตาล
เทบัด เอาถุงหนึ่ง
เขามาเราก็เลยมาเขามันบ่มีเขา
เอาขอเบิดอะไรสินะ
อ่าเรียนน้อยๆนะ ป้อนนางน้อยไว้
เออน้องสาธิตคนกินข้าวนะ
มาลูกมาล้างมือมากินไหมไว้กินจิ้มจุ่มน้ำปลาเดี๋ยวไว้
มาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ลงมือละ ลงมือกันต้มผัก
อ่ะ ไก่นี้จะใส่เป็นช่องๆเลย
มา ใส่ช่องช่องนั้น
ว่าช่องนี้
ช่องเจ็ดช่องสาม
ช่องเจ็ดช่องสาม
แมนอยู่
ได้ปะลองดู
อืม
ถอยขึ้นเมื่อกี้นี้เขาถอยขึ้น
เออหุ้มนะ
ลงแล้วปะ
เลย
จะเอาลงมาพี่ก่อน เบิ่งเบิ่งเลยเด้อว่ามันได้บ่ ลองดู
มันก็เป็นอย่างนี้ ได้ข้างเดียว
มา ได้อันเดียวบ่
นั่งลง
เบิ่งดูค่ะ
อยากกระหุ้มอยากกระรับอยู่
ตรงนี้สิเอาใส่จาน
ห้องอยู่ว่าเดือน
หุ้มข้างหนึ่ง หุ้มข้างนี้
ได้ปะ
รับเลย
วัดเอาปลั๊กไฟในห้อง เอาปลั๊กตัวนั้น
สึกว่ารับรับไปสิเออมาจอดก็ได้ยินเสียงรถ
อันปลั๊กในห้องกันบ่
เออก็ต่อ
เสียบอ่ะ เบิ่งดูค่ะ ได้บ่
หันมาทางนี้ก็ได้
ขึ้นแต่ข้างเดียวเออขึ้นมาสองแล้วโอเค จวด
เขียนมาทางนี้นะกล้อง ต้องไปวันกันแล้วก่อน กำลังแตกสดๆพ่อแม่พี่น้อง ยังได้แตกสดน้ำมันนะ ก็แต่ซื้อกระทะอันนี้มาหากะ กินเธอเดียว ลองชิมก่อนยังบ่แหมดอกแต่ว่า อยาก ผัดหมูผัดคือแต่อื่นมากผัดน้องสาวทิพย์ไปใส่วะ
โอ้มันยังฮอนๆเลยมันฟงใส่มือ
จานยังพวกถึง
ไข่ ไข่เรือนอีกยัง
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินน้ำกันสามคน สี่ทั้งตัวน้อย
คือจะสดน้ำมันร้อน
ๆแม่น ลวกลวกคอลง
โรคโควิด
ลวกคอลง
จักจักอิหยังแหละพี่น้อง
น้องก็ให้มันลูกก่อนเด้อให้มันเย็นกันสิกินเด้อ
บ่สำบายบ่ได้นั่นเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
บาทเดียว
บ่เนาะ
บ่รู้โตด้วย รู้แต่ว่าเมื่อยเขา ร้อนหน้าร้อนตาอะไรแบบ ท้องก็เป็นวูบวาบอะ
กี่แถวท้องแถวท้องเป็นผู้เดียว ย่างไปหาเพิ่นอยู่อะ
ร้อน
ห้อง ไปเจ้านอน แถวท้องกับบริชนก็ไผแล้วไปว่าเป็น นักกว่าแถวท้องอีก
ห้าปะจอยนะฮะ
แถวท้องแบบบริห้าง
เอาเจ็บหัวเจ็บคอซิ
เฮาห้าเฮาเมื่อยเลย
ฉันยังเห็นเขามาแต่เช้าเลย
ว่าอยู่จักว่าง่วงบ่สำบายกันยักว่า
พากันนอนทำไมลูก ลูกกาแต่เมื่อคืนนี่ฉันบืนอยู่ หมูนี่ชุกไว้อย่างหมู
จากมันเรื่องคักอย่างเนาะไปจ้ะ
อืม
แต่ตอนเหี่ยวมันมันบ่ทันเหลืองแล้วของมันเนาะ
ตัวนี้อะตัวนี้อะลุงบุญได้เอารสดีใส่น้ำแน่ได้
แต่กี้มัน
แม่น ลุงบุญเป็นคนมัก
กินได้ไหมลูกล่ะ
แต่คนใส่หยังแน่
ไปซับปลาเขียวผมจ้ะ
ใส่ยังกินได้ปะ
นี่คือบ่ปวดจักเทื่อ
เปิดแห้งบ่
หรือว่าใจร้อนบ่
นะ มือคอยไปจับไปจอยเป็นคนเปิด <laughs> บ่จะ
ล่างกระโพดแต่ว่าหมอดาดนี่มันสิฮ้อนไวกว่า มาเด้อกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน แต่ท้องก็คืออยากกินฮ้อนๆเนาะ
แม่น
เพื่อนอยู่ซ่านสองมื้อ บ่ได้ไปไส
แรกว่าสิ ตำนั่นว่า
เจ็บคอ
ว่าสิต้มมาม่ากินว่ะ
อืม
สำบายชวนเจ้าเจ้าบ่กินหั้นนะ
อืม ทั้งนี้ก็คิดไว้อยู่ทั้งนั้นก็คิดนะก็เลยแบบ
เพิ่นมากินแบบสิต้มมาใส่ผักกะหล่ำ
อืม นี่ก็
เอาเอาตกไปลูกเอา
เอามาม่ามาต้มใส่ก็ได้
เนี่ยนี่วุ้นเส้นน่ะมี
มาม่าต้มแทน เอาเครื่องปรุงมาลงเลยว่ะ
อืมใส่ก็เมื่อใส่ก็นั่งเลย
โควิดได้แมวนวง
อืมตัวไออืม
ไอดิเพิ่นไอ
ไอเป็นนับแต่มือกินเบียร์ในงานดอง
หืม
โอ้เพลงมีแมว
มากระดองก้อนนะไม่ใช่
นี่เหรอ
อืมก้อนนะ
บ่นัวบ่
จักแล้วยังไม่ได้กิน
มีซีไหม
อย่างมันสุกก่อน
กินได้ไหมลูก ทำเขา กินไหมต้องกินบ่
มันสุกก็ว่าจะสั่งให้ลูกจะกิน
เอากินได้ นี่กิน กินข้าวสำลากินแล้ว
แล้วแม่สิตาย เวทบ่ข่าว
ไข่ก็หมูรับเด้
เนี่ย
เวทบ่ข่าว
กินหมูนี่เลย
อืม
ไข่ไข่หมูรับ
หมูสุกๆดิบๆ
อืม ไข่หมูละ
แล้วว่าข่าวเขาไปกินนั่นหมูกระทะเนาะปะจอย
แม่น ต้องย่างให้มันสุกๆก่อนจั่งกิน
ก็โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เนาะ โอ้ปลูกแล้วปะจอย
ปรุงบ่ เดี๋ยวเอาเข้ามา
ได้กินไปที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องสับตดขึ้นภูบัน ลองชิมมึงดูน้ำมันนะถ้าบอนั่นเอากระดอกก้อนมาใส่
เบิ่งสดผักกาดเนาะ
แบบกระดอกก้อนมาเลย มันจางเว้ย ใส่อันอันนั้นหน่อยเดียวไปจ้ะ
คือว่าปากบ่จ่อยบ่รู้สึกหยังบ่วะคือบ่ว่าบ่นัว
ได้
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็ กินนั่น
แม่เลย
ได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เฮากับศิลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่เนาะกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันที่ไปแล้วก็